นำคำในจอจานแบบฝึกหัดจอจานที่เราได้ห้าคำนะคะเอามาใส่ก็ฉัน ตรงนี้เป็นฉันนะ อ่า ฉันนะคะ ฉันในที่นี้คือคือสรรพนามแทนเรียกตัวเองนะคะ คราวนี้มาแต่งประโยค คำว่าประโยคคือเอามาเรียงต่อกันให้มันมีใจความว่าใครทำอะไรหรือมีประธานกริยากรรม ซึ่งเคยอธิบายเรื่องคำว่าประโยคไปแล้วว่าคืออะไรนะคะ ฉันเป็นประธาน อ่ะ ฉัน ฉัน ฉันอะไรดี ฉัน จออะนอฉัน ฉันกิน กอ อี นอ กิน อันนี้เป็นประโยคต้องเป็นกิน กริยาคือกินต้องมีกรรมมารับรอง ฉันกินขนม คำว่าขนมเป็นการอ่านแบบอักษรนำนะคะ ตัวแรกมีเสียงอะ ตัวที่สองมีหอนำ เคยสอนไปแล้วเนาะ อ่า ขนม ขออะขะ หอนอออกขนม เวลาเขียนคำศัพท์ อะไม่มา หอไม่มา ฉันกินขนม ฉันเป็นประธาน กินเป็นกริยา ขนมเป็นกรรมนะคะ ในแบบฝึกหัดจอจาน เราก็หามาอีก ตัวสะกดอะไรอีกที่มีความหมายนะคะ อ่า ฟันก็ได้ ฟันก็ได้ อ่า ฟัน ฟออะนอฟัน ฟัน สมมติได้คำว่าฟันเนาะ เราก็เอาคำว่าฟันมาใส่ตรงนี้อีกนะคะ อ่า ฟัน ฟัน เราก็แต่งประโยคเป็นอะไรดี น้องก็ได้ น้อง น้องเป็นประธาน น้อง น้อง อ่ะ น้อง ยาวเกินไปไม่เป็นไร น้องนะคะ น้อง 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 ไม่ ไม่อะไร ไม่โทน้อง น้องอะไรดี น้องฟัน โอ้ย น้องฟัน ฟออะนอฟัน อะ ผุ พออุผุโอเค อ่ะเห็นไหมคะน้องฟันผุก็ได้คือเราแต่งออกมาเนี่ย คำที่เราใส่ไปในแต่ละข้อเนี่ยจะต้องไปอยู่ในรูปประโยคด้วย พอเข้าใจไหมคะอ่าโอเคอีกสามคำคิดเอาเองเนาะอ่ะต่อไปแบบฝึกหัดชอช้างขีดเส้นใต้คำที่ผสมสระอะ คราวนี้เรามาฝึกอ่านก่อนมะลิไหว้พระนะหนูมะระชิมดูรสขมชะนีหนีกลิ่นชะอมมะละกอเหมาะสมดีจริงระวังยามนั่งยืนเดินฟังเพลงให้เพลินใจยิ่งช่วยกันทำงานชายหญิง ทุกสิ่งสุขสันต์มั่นคงเราก็ขีดเส้นใต้คำที่เป็นสระอะทั้งแบบมีตัวสะกด และแบบไม่มีตัวสะกดนะคะเราก็ขีดไปนะคะขีดให้ครบทุกอันเลยนะคะ เมื่อขีดเสร็จแล้วนะคะเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดทั้งหมดเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะส่งไปในกลุ่มไลน์ของตัวเองหรือกลุ่มไลน์งานของแต่ละกลุ่มแต่ละชั้นเรียนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ